ตัวจริงครับพี่น้อง
เสน่ห์เต็ม100
โอ้ย พบกับพระเอกนอกตกเป็นข่าวของชาวร้าน
สาว
และน้องแอน เปลี่ยนกับและน้องปิ๊กครับ
สวย ดู ได้ดูหน้าก็ได้ ใคร อยากเจอก็เจอน้องได้แล้วก็ใจความพึงพอใจ สวยดูดี ตามไม่ถึงจะมาไม่ไหว แต่เสียแล้วก็สวยแล้วสวยไม่เก่งใจ มันเป็นอะไรขนาดนี้ ไฮโซโกเก๋ สาวเพชรเก๋ยังโตต้อง
มีแดนเซอร์
สวยจัง สวยจังอย่างนี้สวยออกอย่างนี้ ที่โอเคหรือเปล่า
เต้นกัน
สวัสดี
กระจายครับ หนูต้อง
สวยดู ตาไม่ถึงจะมาหวาน แต่เสียเซลคนสวยเหลือเกินสวยไม่เก่งใจใคร เมื่อเป็นอะไรขนาดนี้ ไฮโซโกเก๋
โอ้โห
สาวเพชรเก๋ยังโตต้องดี สวยจังสวยจังแลไม่ดี ออกอย่างนี้ที่โอเคเปล่า
โอ้โห ตัวเล็กตัวน้อยไปหมดเลยครับ โชว์การเต้นครับ โอ้โห นี่ครับน้องถูกใจตบมือใหญ่ครับขอบคุณครับ โอ้โหเหนื่อย
เอาอีก
โอ้ ไม่ไหวแล้ว
ตัวเป็นไรอ่ะ
เอารางวัลครับของใครหน้าเวทีครับ
วันนั้นรางวัลเร็ว ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับสำหรับเจ้าของรางวัลครับขอเวลาสักนิดนึงครับ ขอบคุณครับ สำหรับรางวัลครับอ้าวนะรับรางวัลด้วยครับขอบคุณนะครับ ขอบคุณลูกสาวครับ
นะ หายถือไม้ก็ไม่พูด ถือทำส้นตีนอะไรล่ะ
ขอบคุณครับสำหรับเจ้าของรางวัลครับที่มอบให้กับ พระเอก น้องเอ็ดของเรานะครับกราบขอบคุณอย่างสูงครับ ดังๆออก
เฮ้ย นี่กูถามจริงเถอะ
ทำไม
ทำไมมึงต้องมาให้กูมาแต่งตัวเป็นกะหรี่บ้าม้าอย่างนี้ด้วย
นี่ที่ฉันให้พวกแกสองคนแต่งตัวแบบนี้เนี่ยเพราะว่าการที่เราแต่งตัวแบบนี้เป็นผู้หญิงเนี่ยมันเข้าถึงตัวปู่อินทราได้ง่าย
อ๋อถ้าเกิดเป็นผู้ชายนะเขาก็จับได้
ใช่ ผู้ชายเข้าไม่ได้หรอก
แล้วแต่ว่าเราจะไปชื่อมังชอบมังฉงายมังช่วยอะไรอย่างนี้มันก็ไม่ได้
ใช่
เราต้องเปลี่ยนชื่อ
ต้องเปลี่ยนชื่อ
แล้วเธอชื่ออะไรหรอ
ฉันน่ะเหรอ ฉันชื่อ เปาแล้วกันเปา
ท่านเปา
เปาวลีสิฉันชอบ
ชื่อเปาวลีเหรอ
เออเปาวลี
ของเขาเอานี่เลยเขาอุตส่าห์แต่งตัวอย่างนี้มาใช่ เราต้องชื่อให้มันแบบแอ๊บแบ๊วหน่อยดิ
แต่งตัวแบ๊วมากเลย
แล้วเราต้องชื่อ ครูอังคณา
จะบ้าเลยเดี๋ยว ตอนมีชู้หนักกว่านี้
คนนู้นชื่ออะไร คนแรกชื่ออะไรครับ ชื่ออะไร
ชื่ออะไร
ฮะ ช่างแม่งเถอะ เธอชื่ออะไรอ่ะ เธอ ชื่ออะไรอ่ะ มานี่สิ มานี่หน่อย เร็วๆ
หน้าเธอนี่น่าเกลียดมากเลย
ชื่ออะไรชื่ออะไรเขา
ชื่ออะไร
เนี่ยเขาชื่อเปาวลี ครูอังคณา
โยคนานี่กระเป๋าเหมือนกันคู่แข่งกับเปาวลี
เปาอะไร
เปาเป่าหวาย
เอา
นี่
เรามีชื่อกันหมดแล้ว
แล้วซ้อมเดินอะไรกันหรือยัง
ซ้อมเดินอะไรเรียบร้อย
ซ้อมเดินหมดแล้วใช่ไหมแต่บอกเอาไว้ก่อนเลยนะแกสองคนเนี่ยอย่าให้หลุดเด็ดขาดถ้าหลุดเนี่ยถูกจับได้ตายแน่
ขอบคุณมากทุกคนนะขอบคุณมาก
เป็นรายการที่โฆษณาค่าตัวครับผ่านกันไปด้านนี้พบกับน้องธัญญาในเวที
อ้าว เดินมาเร็วหน่อยสินี่ฉันให้มาเก็บดอกไม้นะไม่ใช่มาเดินเที่ยวห้างโลตัส ชักช้ายืดยาดไปด้วยแหละเดี๋ยวถ้าใครอู้งานแล้วล่ะก็ฉันจะนำความเรื่องนี้ไปฟ้องพ่อปู่มินทากับเอาหญิงที่ลาวัน แหม คิดว่าหล่อนโค้งได้คนเดียวเหรอจ๊ะฉันก็โค้งได้เหมือนกันที่ฉันเดินช้าๆคนเราอีเตี้ยเนี่ยแหละ แหมกูตัวเล็กแค่นะจะเดินตามมึงได้ไงชิบหายกูเดินไวก็ได้
โอ้โห
เป็นเด็กมันเล็กคนฉันดูสิไปเลยตามเลยนะ ตบแม่งเลย